อันนี้พวกช่วงล่างซีรีส์เจ็ดมาใหม่
อืม
เป็นคานหน้าเพลาท้าย
อืม
นี่กองนู้นก็มาใหม่อ่า
กองนู้นด้วย
นี่พวกเกียร์ พวกถังลมซีรีส์เจ็ด ส่วนตัวนี้จะเป็นหม้อลมโปรเฟีย รุ่น รุ่นสามลูกอ่ะ จะมีหม้อลมถังลมสามใบ หม้อลมจะมีสามลูกกับสี่ลูก
อืม
อ่า เนี่ย อย่างเงี้ยมีสี่ลูก ถังหม้อลมสี่ลูก หม้อลมเบรก อันนี้สามลูก มาเยอะ สิบกว่าชุดมาเลือกได้เลยครับ
รอบนี้มาเยอะ
ครับ ก็เดี๋ยววันจันทร์เปิดตู้อีก
อ่า เดี๋ยววันจันทร์ไลฟ์ให้ดู
อ่า วันจันทร์มาแล้วเดี๋ยว อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้ก็มา มาเยอะเหมือนกันวันนี้ ถ้าสนใจก็เข้ามาติดต่อที่สสอะไหล่นะ